ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
อ่ะภาษาเดี๋ยวครูพูดว่าภาษาไทยพวกเราบอกเฮ่เฮ่ดังๆอ้าวพร้อม ภาษาไทย เฮ่เอาโอเคค่ะ เชิญที่ป หกลูก ใครคะเนี่ย นางแก้วหน้าม้าตอนสวยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมีคำถามนะดูให้ดี แก้วหน้าม้าโรงเรียนไปไหนอะ แก้วยิ้มหวานนะคะ สวย
ชุย ชายเอ่ยร่างงามนามเพราะย่างยอกโยกย้าย กุบกับกรีดรายชะไม้ตาเฉียบ ตาทองหู ยาวฟันขาวเท่าจอบ เด็กชมชื่นชอบที่มา โพ เหยียบ
นะนางแก้วกับของเพื่อนมาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางแก้วหน่อยแล้วนะ แปลงร่างมาแล้วนะคะ ไอ้นางแก้วนี่มันน่าคุ้นๆนะเนี่ย เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาจ้ะโอ้โหนางแก้วนะเฮ้ยแก้วแก้วแก้วเพลงจบแล้ว
พี่แก้ว เพลงจบแล้วจ้ะพี่
ขอโทษจ้ะ สวัสดีจ้ะ แต่งตัวสวยขนาดเนี้ย รู้ใช่ไหมจ๊ะ แก้ว ชื่อแก้วจ้ะ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองมิถิลาซิตี้แห่งนี้เลยล่ะ
อ๋อ พระองค์ชักอีกพะยะค่ะ แรงอีกพะยะค่ะ แรงอีกพะยะค่ะ
อ๋อ ไม่ไหวแล้ว แรงสุดแล้ว เร็ว ช่วยข้าจับหน่อยข้าเมื่อยมือ
ระวังเพคะ จับสองมือยังไม่ไหวเลยเพคะ อ้า
ว้ายเด็กๆฟังไม่ได้ กลับบ้านไปก่อนนะ
เสียงร้องน่ากลัวเนาะ
ไปเร็วเลย ไป
อ๋อพุ่งแล้ว พุ่งแล้ว
ว้ายบัดสีบัดสีที่สุด บัดสีที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ว้ายพ่อปิ่น ขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อปิ่นทองกับเพื่อนๆหน่อยจ้า โอ้
นี่ว่าของใคร ว่าของใครมาตกตรงนี้เนี่ย ตายแล้ว มีคนมาไปแอบ ก่อน
ว่าวของข้า จะขึ้นลอยลงไปตกที่ไหนเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าชักแรง
พระอาญาพิพ้นเกล้าพะยะค่ะ วันนี้ลมแรงมาก สายป่านเลยขาดพะยะค่ะ
โอ้ ที่นี่ช่างเงียบสงัด วังเวงยิ่งนัก ไม่มีใครอยู่เลยพ่ะย่ะค่ะ
โห สาบานเถอะว่าไม่เห็นอีแก้ว
พวกเจ้าไปตามหาว่าวตัวโปรดของข้าให้พบ แล้วข้าจะมีรางวัลให้อย่างงาม ว่าวตัวนี้ข้ารักมาก ไปเร็ว
อะไรนะ รางวัลอย่างงามงั้นเหรอ รางวัลเหรอ อยากรู้จังเขาจะให้รางวัลเป็นอะไร ไหน ขอดูหน้าเจ้าของว่าวชัดๆหน่อยสิ ว้าย หล่อ อยากได้ อยากได้เจ้าค่ะ นปจต ว้าย ต้องแสดงตัวหน่อยแล้วล่ะ
แหม ตู้อะไร นั่นมันจะจวกไส้เราไหมเนี่ย มันครึ่งคนครึ่งหมา ไปดูสิ
มาตรง มาตรงกลางลูก
มหาดเล็ก
เออ มาตรงกลาง
เฮ้ย นั่นผีหรือผี มาทำอะไรแถวนี้
คนเจ้าค่ะ ฉันเป็นคนเจ้าค่ะ แต่ตัวฉัน
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้น เหงาและเดียวดาย
ตัวนี้ออกงานได้เลยเนี่ย
อยากมีผัว
ฉันชื่อแก้ว สาวสวยประจำเมือง
โห หน้าอย่างกับม้า แก้วหน้าม้า ไม่เห็นจะสวยตรงไหน เอ๊ะ นั่นว่าวของข้านี่นางอัปลักษณ์คืนว่าวข้ามานะ
ว้าย ที่รักพวกคนรูปหล่อทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวก็กัดปากซะหรอก
นางแก้วหน้าม้า นางคนป่าคนไพร กล้าจับจ้วงพระโอรสแห่งเมืองมิถิลาเหรอ ระวังหัวม้าเน่าๆของเจ้าจะหลุดออกจากบ่า
ว้ายพระโอรสเหรอ ทั้งหล่อ ทั้งรวย มีชาติตระกูล ว้าย แก้วอยากได้อะ แต่ว่าวเนี้ยเป็นของแก้ว มันเป็นของแก้วเพคะ เพราะมันลอยมาหาแก้วเอง ถือว่าเป็นของแก้วแล้วค่ะ
นางแก้ว นี่เจ้ากล้าดียังไงมาเล่นลิ้นกับข้า คืนว่าวเข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้าอยากได้สิ่งใด ข้าให้เจ้าได้ทุกอย่าง
ตัดแล้วนะเพคะ แก้วขอให้พระองค์รับแก้วไปเป็นมเหสีเพคะ
โอ้ย นางคนไม่เจียมตัว ดูสารรูปเจ้าสิ อัปลักษณ์เช่นนี้ช่างกล้ามาต่อรองกับข้า
ถ้าไม่ทรงตกลงก็เสด็จกลับไปเลยเพคะ แก้วจะได้เอาว่าวของแก้วกลับบ้าน
ได้นางแก้วได้ได้ ข้าตกลงยินยอม
แหม ไม่ได้พะยะค่ะไม่ได้ไม่ได้
พวกเจ้านี่มันซื่อบื้อเสียจริงหลอกนางไปก่อน ใครจะเอานางไปเป็นเมียจริงๆล่ะ
จะหลอกแก้วเหรอเพคะ
ข้าป้องปากแล้วจะต้องไม่ได้ยิน เอาล่ะแม่แก้วคนสวยนี่คงเป็นบุพเพสันนิวาสชักนำเรามาพบกันข้าจะรีบกลับวังไปเตรียมงานอภิเษกของเรานะ เอาว่าวเข้ามานี่เร็ว เจ้ากลับไปรอข้าที่บ้านของเจ้าก่อน แล้วข้าจะส่งคนมารับนะ โง่จริงๆ
นี่แก้วฝันไปหรือเปล่าเจ้าคะ แก้วจะได้ไปเป็น มเหสีของพระโอรสปิ่นทอง เขาเข้าหาแก้วเพราะความสวยโอ้ไม่นะเกิดมาสวยทำอย่างไรได้ล่ะเจ้าคะ กลับไปรอที่บ้านก่อนดีกว่า
มันได้ทุกเรื่องเลยนะ
กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสินข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่มาลา
นี่ไป ค่ะ
ทายอะไรฉันก็ทายรู้ฉันก็ทายนะว่าปู่เป็นผัวยา ทายอะไรฉันก็ทายได้ฉันก็ทายว่ายายนะเป็นเมียตาทายว่าประวิตรเป็นเพื่อนประยุทธ์ทายว่าประวิตรเป็นเพื่อนประยุทธ์แต่ฤาษีเป็นตุ๊ดนะเจ้าค่ะ เอชา เอชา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 น้อยแม่ ช้ำรักจะไปบวชเป็นชีก็ไม่ได้บวชเป็นพระหวังฉันบวบฉันผัดไทยก็ไม่ได้ เลยต้องมาบวชเป็นฤาษีอยู่กลางป่ากลางไพรเช่นนี้เพื่อจิตใจจะได้สงบแต่ก็ยากจริงยากจัง ว้ายว้ายไปรษณีย์มาส่งจดหมายแล้วเจ้าค่ะหรือว่าจะเป็นแฟนเก่ารีบไปดูดีกว่า
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
ว้ายนี่มันจดหมายจากนางแก้วสิทธิรัก
ฤาษีนั่งให้ดีฤาษี
นางเนี่ยนะ ชอบแกล้งข้าอยู่เรื่อยเลยเชียวไหนอ่านซิว่ามีเนื้อความว่าอย่างไร
กราบแทบง่ามเท้าพระเจ้าตาที่เคารพ แก้วมีเรื่องทุกข์ใจอย่างยิ่ง
นางแก้วนะนางแก้ว มีเรื่องให้ข้าช่วยอีกแล้วสิเนี่ยฮะ
ใช่เจ้าค่ะคราวก่อนท้าวมงคลราชให้ชะลอเขาพระสุเมนไปถวายแล้วแก้วจะได้แต่งงานกับพระปิ่นทองแก้วก็ทำตามจนสำเร็จมาคราวนี้พระปิ่นทองจะให้แก้วมีพระโอรสที่เกิดจากพระองค์อีกหากแก้วทำไม่ได้แก้วจะต้องถูกประหารนี่พระปิ่นทองก็หนีแก้วไป อภิเษกกับพระธิดาพัสมาลีแห่งโรงวิถีแล้ว
โอ้ นางแก้วเป็นความจริงหรือนี่
จริงเจ้าค่ะแต่พระปิ่นทองไม่เข้าใกล้แก้วเลยแก้วจะมีลูกกับพระองค์ได้อย่างไร พระเจ้าตาต้องช่วยแก้วนะเจ้าค่ะ แก้วจะไปหาพระเจ้าตาโดยด่วนพระเจ้าค่ะ พระเจ้าตาช่วยแก้วด้วย
นางแก้ว ถ้ามาเร็วขนาดนี้ไม่ต้องเขียนจดหมายมาหรอกมาพูดที่นี่เลยก็ได้
ก็เรือเหาะพระเจ้าตาให้มันเร็วนะสิเจ้าค่ะพระเจ้าตาขา
พระเจ้าตา นางแก้ว ขอร้องได้ไหมฮะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเรียกว่าพระเจ้าตาพระเจ้าตาให้เรียกคุณแม่โอ๊ยนางนี่
ได้เจ้าค่ะ คุณแม่สุดสวยตัวมัมตัวมันดาตัวมาตุเรศตัวให้นมบุตรตัวสุตินารียืนหนึ่งไปเลยค่ะ
ดีมากค่ะลูกสาวเดี๋ยวแม่จะให้เสื้อผ้าสวยๆนะจ๊ะมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้ด้วยล่ะ
โอ้ย
อย่างไรนะเจ้าค่ะ
ฤาษี
ยืนขึ้นประนมมือหลับตา
โอ้ย โอ้โห ของเขาแรงจริงฤาษีนี่ เมื่อสักครู่ที่เห็นเป็นของจริงนะคะไม่ใช่การฝึกซ้อมนะคะ
โอ้ แก้ว นี่แก้วจริงๆหรือเจ้าคะ
ก็ดูในกระจกสินางแก้วอืม
ฤาษี
ต่อไปเนี้ยเจ้าจงใช้ชื่อใหม่ในร่างสาวสวยนี้ว่ามณีรัตนาช่วงนี้เขานิยมเปลี่ยนชื่อกันนะเหมือนอาจารย์หมวดภาษาไทยไงฮะที่สำคัญนะหล่อนต้องควบคุมกิริยาให้เรียบร้อยด้วยนะรู้ไหมนางแก้ว
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมากๆเลย เหมือนลิซ่าเลยเจ้าค่ะ แก้ว เอ๊ะ มณีรัตนา ขอบคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะ คราวนี้ล่ะ จะได้มีลูกกับพระปิ่นทองได้สักที พระปิ่นทองต้องยอมรับในตัวมณีรัตนา งั้นขอตัวนะเจ้าค่ะ ไปแล้วเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้ยนางแก้วว้ายนางแก้วโถนาง
อ่าแก้วหน้ามาแหกปากด้วยนะแหกปากด้วยดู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 แก้วแต่โอ้ โอ้ สรุปเป็นนางแก้วหมดเลยค่ะฟันนะคะสังเกตจากฟันนะ โอ้ อือ ชะ เฮ้อ เอาให้เห็นฟันยิ้มไม่เห็นฟันค่ะใครยิ้มไม่เห็นฟันไม่ได้รางวัลนะงานนี้เฮ้ยฮะ เฮ้ย เชอะเชอะ
ขยับมาพีทพีท
เชอะฟันอยู่ไหนฟันอยู่ไหนอ่าฟันอยู่ไหนเออยิ้มไม่เห็นฟันค่ะใครไม่เห็นฟันไม่ได้รางวัลนะคะ
ขยับมา
พิชาภาขยับมาไหมลูกพิชาภา เชอะเชอะเอ๊ะเชอะเออ
ใครไม่เห็นฟันไม่มีรางวัลค่ะ
เออ ใครไม่เห็นฟันไม่มีรางวัลนะจ๊ะ นางลำหับนำท่าได้นะคะ นางลำหับนำท่าได้นะคะตอนนี้เด็กลืมท่าค่ะ เจ้า เออเป็นตามแม่ลูกเป็นตามแม่ลูกนะคะเออเอาขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ดังๆหน่อยแล้วโอ้โห เฮ้ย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 กรุณาคิดท่าที่เด็กเต้นได้นะคะครูแอนอ่า สวยงามค่ะฤาษีระวังนะลูก จ้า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  อัพฮับฮับ เออ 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 ห้าครับจับครับ อ้าวหนึ่งรอบวิ่งตามแม่ลูกวิ่งตามแม่ลูกอัพจ้าจ้าเออเอาข้างบนเอาให้สะเทือนไปเลยลูกเวทีพังได้วันนี้ขออนุญาต เรียนเชิญท่านคุณครูได้นะคะอ่า มาแล้วค่ะตัวแม่ตัวมัมของแท้นะยกมาตะไกลเลยค่ะสบาย